มาหามันหยังล่ะ
อ้าว สวัสดีครับ เชฟวาว มื้อนี้รายการหยังครับ
มื้อนี้สิมามีรายการสูตรมั่วครับมื้อนี้ครับ
สูตรมั่ว บ้า สูตรมั่วแนวใดน้อ
ติดตาม
เข้าไปทางใน กูอายคน <laughs> อิหยัง เหล้าขาว ซื้อมาให้วาวแหน่วะ เพื่อนนะ <laughs> เออ เตี้ย อ๋อ หลังบ้าน โอ้ บ่ได้เข้ามาพี้โดนละ อิหยังนี่
น้ำโค้ก
โอ้ย
ปาดโซดา
น้ำโค้กปาดโซดา มาสร้างว่าเด้
จั่งบ่หวานคัก แม่น
เตรียมขึ้นเคียงแล้ววะเนี่ย
แม่น
<laughs> นี่มาไปสิ เชฟวาว ใส่เนื้อกันไป ผ่านไปแล้ว 2 นาที
อ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
แม่น
ประมาณนี้ล่ะ กินสองคนหนึ่ง
กินผู้เดียวบ่ได้กินนำ
<laughs> เจ้าภาพผู้บอกสัวเด้อ กินนำจักตอนแหน่ว่าก็ได้
เออ กินนำ
เอาตอนนำมือตัวก็ได้
แจ่ว แจ่วแซ่บบ่
เฮ็ดแซ่บคือหยังนี่
คือหยัง
โอ้ย เฮ็ดไวเหรอวะ คือเก่งเนี่ย
ก็ได้
ใส่เอา เงื่อยนั่นแหละ คือเก่งแท้วะ ต่อไปนะครับ ต่อไป
สูตรเด้อ
อันนี้ความลับปะ เออ
ผงนัวใส่ประมาณ
จักเม็ด
ตามใจชอบ
ตามใจชอบบ่
แม่น อันนี้ผมสิใส่บ่หลาย
ผู้ใดว่ากินผงชูรสหลายผมร่วง บ่แม่นเด้อ เข้าใจกันผิด
อย่าใส่หลาย ใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นรสดีหมู มันสิบ่แซ่บ
มันสิบ่แซ่บบ่ แม่นเบิดบ่เนาะ เบิด เขาเห็นเขาห้อยใส่ศอก จะเฮ็ดทำมันหก ต่อไปใส่ถุงยางนะครับ
เขาใส่เนื้อ ปรุงเนื้อละ
เออเดี๋ยว อันนี้คือพนักงาน ก็คือเฮ็ดเร็วแล้ววะ
เร็วกว่านี้นะ
เห็นบ่ <laughs> หลังจากที่เฮาหมักไว้แล้ว 3 มื้อ 3 คืน เดี๋ยวเปิดเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใด โอ้ มันก็
คือเก่าครับ คือเก่า
คือเก่าบ่ <laughs> หมักแล้ว 3 มื้อ 3 คืนยังคือเก่าอยู่
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่นบ่ บ่ต้องหมักบ่ พอแล้ว ส่ำนั้นแหละ บ่ทันได้สุกอยู่ ซิมก่อน แล้วก็หีบสนิมเนาะครับ <laughs> โอ้ เป็นนายเนาะ หีบสนิมมานี่ติ เอ้ย เป็นจั่งดอก หน่อยๆ หนึ่ง แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติ
ขัดออกแล้ว ขัดออกแล้ว เป็นไง
เชฟวาวว่าขัดออกแล้วซั่นว่า เป็นจั่งใดวาว
ฮะ
เป็นจั่งใด
โอ้ย ก็
เอาโตได้ต้องถามเฮาแหม
รู้สึกจั่งใดครับ
รู้สึกคล้ายๆ กินเนื้อนี่แหละ เป็นจั่งใด
กิน
กินสองคนเนาะครับ บ่ได้ย่างหลาย มันกินบ่ทัน
ย่างอีกเลย เออ ย่างอยู่
พอแล้ว
กินไปคืองูนี่แหละ
กินไปเรื่อยๆ รสชาติเป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
แม่น
ว่ามันบ่ทันได้สุกมันคือสิแซ่บ
สุกแล้ว สุกแล้ว
อันนี้แหม
บ่ อ๋อ อันนี้ อันนี้
โอ้ อันนี้ว่ะ <laughs> โอ้ คนละเรื่องกัน อ๋อ ชน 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 แจ่วผู้ใดแจ่วใหญ่ผู้นั้นได้เปรียบเด้อว่ะ <laughs> ได้กินแล้วยิ้มเปื่อยๆ ป๊าด เสียงกินคือยำมันได้แซ่บเด้อ
ถั่วพู
ถั่วพู
ผักบ้านเฮา
แม่นบ่
กินแล้วปลอดสารพิษ
แม่นบ่ คือเห็นมันฉีดยากัน
ปลอดสารพิษ
ฉีดยามัน
อันนี้เป็นถั่วพลูครับ
ถั่วพู โอ้ บ่ได้กินโดนนะ ผักปลูกเองบ่ผัก
ครับ เพิ่นปลูกครับ ซื้อมัน
<laughs> โอ้ย เห็นคักเลยเด้อเฮานี่สองคนนี่
แซ่บคือเก่าเนาะ
แซ่บคือเก่าแม่นบ่
ครับผม ถ้าเบิ่งใกล้ๆ
ปาด อีนี่มันคือกินได้ <laughs> คือกินได้
แข็ง
เหมือนนะ บ่ขมนะ
ครับ
<laughs> บ่ขมเสยนะ แซ่บบ่ แซ่บก็กิน เอาละ เซาถ่ายแล้ว <laughs> ลืมพลิกหีบเว้ย